สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกทุกคนด้วยวันนี้มีของมานำเสนอค่ะ ครูรุ้งมีของมานำเสนอเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะจริงมันเป็นต้นเอ่อเป็นกล้วยป่านะคะ โรงเรียนเรามีกล้วยป่าที่อยู่ตรงหลังหลังทางโรงอาหารที่ขึ้นตรงลำน้ำเหมืองนะคะเมื่อวานเลยให้ไอ้สอนตัดมาดู กล้วยป่านะจ๊ะซึ่งกล้วยป่าเนี่ยจริงๆแล้ว สามารถรับประทานได้เพียงแต่ว่า เม็ดมันจะเยอะเมื่อวานตกใจก็เลยว่าเอ้ยไหนๆขอดูหน่อยซิวันนี้เลยเอามาให้นักเรียนดูกันนะคะถือเป็นการเรียนรู้ด้วยมันสุกแล้วนะจ๊ะทีนี้กล้วยป่าเนี่ยรับประทานได้นะคะถ้าใครทานได้ก็คือทานเอ่อจะมีมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นเองนะคะในดินแดนของเราซึ่งมีการค้นพบหลักฐานว่า มีการปลูกกล้วยป่ามาแล้วถึง แปดพัน ปีนะคะย้อนไป แปดพัน ปีที่แล้วก็คงเป็นยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์พวกหินเก่าหินกลางหินใหม่นะคะตรงนั้นแล้วก็เป็นพืชชนิดแรกที่มนุษย์เราได้นำมาปลูกก็คือกล้วยป่านี่เองนะจ๊ะมีเม็ดเยอะอ่ะเมื่อวานแกะไปหนึ่งอันวันนี้ขอโชว์หน่อย ของ คือมันจะแข็งๆมันสุกแล้วเหมือนกันนะคะสุกแล้วแต่ว่าอันกดเข้าไปมันก็จะแข็งๆเนาะแข็งเพราะอะไรคะไม่ใช่แข็งเพราะเนื้อแน่นนะจ๊ะ ดู แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ ที่เห็นดำๆนี้คือเม็ดมันเดี๋ยวผมจะผ่าเนาะเอากระดาษมาลอง โหย ผ่าออกมา มันจะมีเม็ดเยอะนะคะเป็นเม็ดเยอะมากเมื่อวานเม็ดเยอะกว่านี้อีกเนี่ยเนี่ยเราจะ กินได้ตรงผิวมันเนี่ยผิวมันจะกินได้แค่นั้นแหละ อ่ะ เมื่อวานก็ก็กินเนาะเราต้องลองทุกอย่าง <laughs> ก็แต่ว่าลองทุกอย่างต้องศึกษาก่อนนะจ๊ะไม่ใช่เห็นพืชผักอะไรแปลกๆแล้วก็ หยิบใส่ปากเลยไม่ได้นะจ๊ะนี่คุณลุง ถามคนเฒ่าคนแก่มาแล้วว่าอันนี้มันกล้วยป่า เราเห็นกระต้นมันเนาะวันนี้เราได้เห็นตัวข้างในมาแล้วมันนี่เป็นเม็ดมันทั้งนั้นเลย อัน ที่มันขึ้นอยู่ตรงหลังโรงอาหารเดี๋ยวคุณจะให้ดูนะตรงนี้เป็นเม็ดมัน อืมเนี่ยนะเม็ดมันจะเป็นนี้ มีเม็ดเต็มไปหมดเลยถามว่ากินได้ไหมหวานรสชาติหวานนะคะรสชาติหวาน สนใจพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้วมาเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังเม็ดเข้าคออีกเนาะอย่าไปกินมาเลยอ๋อ <laughs> อ่ะศึกษาไว้นะคะต้นกล้วยป่ากล้วยป่า เม็ดเต็มเลยมีแต่เม็ดนะจ๊ะแล้วก็ เม็ดเม็ดเยอะมากเม็ดแข็งด้วยนี่มีเปลือกบางนิดเดียวไม่ใช่เปลือกอันเนื้อ แคะยากด้วยต้องใช้มีดเนี่ยนะคะถ้าเรา จะทานนะคะ กินได้กินให้ดูอ่ะ หวานหวานอยู่หวานมากเลย อ่ะจบกล้วยป่า มาส่วนนี้สำคัญมาก เมื่อกี้เราแกะผลกล้วยดูแล้วรู้สึกอุ้ยมันทานยากอ่ะ มันทานไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ ในในในเขาเรียกว่าในของหนึ่งอย่าง ถ้ามันมีข้อเสียมันก็ต้องมีข้อดี ข้อดีของตัวนี้นะคะ ของกล้วยจริงๆกล้วยมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ตั้งแต่รากจนถึงใบผลดอกต่างๆ อ่ะ มาดูจุดแรก แต่เมื่อเราทานทานผลมันไม่ได้ ทานผลไม่ได้เราทานอะไรคะ ทานหยวกค่ะ หยวกกล้วยป่า เคล็ดลับของชาวเชียงใหม่ หยวกกล้วยป่ามีรสชาติดีมากนะคะ นี่ผ่านการทดสอบมาแล้ว ถ้าเราจะแกงกินแกงหยวกแกงพื้นเมืองเนี่ย นะคะ ก็ หยวกกล้วยป่าจะมีรสชาติดีที่สุด หยวกกล้วยที่อยู่ข้างในแกนกลางอ่อนๆนะเนาะ เอามาแกงเป็นแกงพื้นเมืองบ้านเฮาเนาะ แต่ถ้าเอาแกงอันหยวกชนิดอื่นมาอาจจะไม่ลำเท่ากับกล้วยป่า อันนี้คือคนเฒ่าคนแก่เปิ้ล ทดลองมาหมดแล้วนะจ๊ะ อ่า ทานหยวกกล้วยนะคะ หยวกแกงหยวกนั่นเองนะจ๊ะ ตอนช่วงปิดเทอมก็มีครูต๋องครูไหนมาช่วยทำให้ คุณครูทาน มื้อกลางวันเป็นมื้อกลางวันนะคะ ของพื้นบ้านเฮานี่แหละ อ่ะ มาดูในเรื่องการรับประทานกล้วย สรรพคุณทางยาของกล้วยป่ามีไหม มีเยอะมาก อ่า สรรพคุณทางยามีอะไร เป็น ยางของกล้วยป่าเนี่ยใช้สมานแผลสดได้เนาะ ผลดิบ ถ้าผลดิบใช้รักษาอาการท้องเสียได้ ผลสุกเป็นยาระบายนะคะ ผลสุกเป็นยาระบาย แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะ แล้วก็หัวปลีแก้เกี่ยวกับลำไส้นะคะ แก้โลหิตจาง ลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้ นี่คือประโยชน์จากกล้วยป่านะคะฉะนั้นตำรายาพื้นบ้านของเราก็มีเนาะ ตำรายาพื้นบ้าน เดี๋ยวดูคุณลุงขึ้นภาพให้เนาะ ตำรายาพื้นบ้านใช้รากและเหง้าผสมกับยาอื่นปรุงเป็นยา ดับพิษภายในได้ อ่า แก้ไข้ผิดน้ำ เป็นไข้ เข้าใจว่าเป็นไข้แล้วหาย หายไปด้วยการอาบน้ำกลับไปเป็นไข้อีกนะ เขาเรียกว่าไข้ผิดน้ำนะคะ ผลปอกปอกเปลือกพอเริ่มเหลืองนิดๆก็เอานำมากินดิบรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ ส่วนใบกล้วยก็ใช้หางใบทั้งสองสามหางเนี่ยมาวางซ้อนกันหลายๆใบลงในหม้อแล้วก็เอากะลาตัวเมียคว่ำปิด พอน้ำในหม้อใส่น้ำในหม้อพอประมาณแล้วก็พอเดือดปุ๊บก็ ต้มกินแก้ตกเลือดนะคะ แก้ตกเลือดแล้วก็ขับปัสสาวะช่วยขับปัสสาวะ ฉะนั้นของทุกอย่างพืชพันธุ์แต่ละอย่างก็จะมีคุณมีโทษในตัวเอง อะไรที่มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ฉะนั้นเรานำความรู้วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ต่างๆ ความรู้พื้นฐานมาประยุกต์ใช้ มาดูนะคะว่าแต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง และเหมาะกับตัวเราหรือไม่อย่างไรนะจ๊ะ ว่าในเรื่องกล้วยวันนี้ เราก็จะไปกินกล้วยกันต่อ